รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะท่านผู้ชมคะรายการส่องธรรมเรายังคงตั้งมั่นและยึดมั่นที่จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆของวัดต่างๆสู่ผู้ชมค่ะและแน่นอนว่าวันนี้เราก็จะเริ่มต้นในการทำหน้าที่แบบนั้นเช่นกันเราไปที่ใดท่านผู้ชมติดตามไปกับเรานะคะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดพระบรมธาตุวรวิหาร ตำบลชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท ร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก มีพุทธศาสนิกชนมาร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ตั้งแต่เช้า เริ่มจากพิธีทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนา จากท่านเจ้าคุณพระราชวชิรกิจจาทร เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุวรวิหาร และในวันนี้นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่นายณัฐีมนตรีวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้มาร่วมทำบุญตักบาตรเป็นการส่วนตัวด้วย เสร็จแล้วเป็นพิธีสวดมนต์ทำวัดเช้าของพุทธศาสนิกชน ที่เข้าร่วมโครงการบวชเนกขัมมะบารมี จากนั้นเป็นพิธีบวชเนกขัมมะบารมี เสร็จแล้วเป็นพิธีเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุเจดีย์ ถวายภัตตาหารเพลและถวายสลากภัตเป็นอันเสร็จกิจกรรม นอกจากนี้ทางรายการของเรายังได้มีโอกาสติดตามข่าวสารงานบุญใหญ่อีกหนึ่งงาน คืองานบุญยกช่อฟ้าพระวิหารพระนอนอุตมมงคล ที่จะจัดให้มีขึ้นในวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอ ความเจริญในธรรม แด่ท่านสาธุชนผู้ชมรายการ ทุกท่าน อาตมาพระราชวชิรกิจจาทรเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ก็ได้ มาประชาสัมพันธ์วัดพระบรมธาตุวรวิหาร เนื่องจากวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา นะถึงทางพุทธศาสนาและชาวพุทธเราทั่วโลกก็ได้ทำกิจกรรมคือได้การเวียน บูชา คุณของพระบรมศาสดา ตาม ตามวัดต่างๆโดยเฉพาะวัดพระบรมธาตุก็มีการบวชเนกขัมมะถืออุโบสถศีล นะแล้วก็มีการสวด อิติปิโสพันจบวันนี้สวดกันพันจบนะ ก็ต้องขออนุโมทนาคณะ ญาติโยม ชาว ครูสมาธิของหลวงพ่อวิริยังนะที่ได้ มาพร้อมใจกันได้ถืออุโบสถศีลในวันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ ทุกคนทุกท่านด้วยนะขอ เนี่ยแล้วก็นอกจากนั้น นอกจากทางถืออุโบสถศีลแล้วก็ ยังได้ สวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ตั้งใจกันวันนี้ก็พันจบ นะและนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมการทำสลากภัตตามประเพณี ของชาวไทยตามท้องถิ่นต่างๆด้วย นะอาตมาก็ขออนุโมทนาเชิญชวน วัดพระบรมธาตุเป็นวัดที่มีความสำคัญ นะทางอดีตนะโดยเฉพาะก็เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตเป็นสามเณรอยู่ที่นี่ถึงสี่ปี และเป็นวัดที่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์นั้นทรงทำนุบำรุง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีงานพระราชพิธีสำคัญเนี่ยวัดพระบรมธาตุเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน ราชพิธีที่สำคัญคือน้ำ น้ำพุทธมนต์ที่ ในหลวงที่จะเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพระพรรษาในที่จะถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้ทางวัดพระบรมธาตุก็จะใช้น้ำที่วัดพระบรมธาตุที่เป็นบ่อน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณกาล แล้วก็จะนำเอามาเสกนะที่วัดพระบรมธาตุด้วย ดังนั้น ก็ขอเชิญชวนท่านมีโอกาสก็ได้มา กราบนมัสการขอพรพระบรมสารีริกธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นั่นก็ถ้าเราเข้าใจได้ รู้ สภาวะที่มันเกิดได้เราก็จะวางมัน มันจะไปจะหนีมันไปไหนล่ะทุกข์มันจะหนีไปอยู่ตรงไหนมันก็ทุกข์ทั้งนั้นแหละ จะทุกข์ตรงไหนในไปในเขาก็มีทุกข์ ในป่าก็มีทุกข์ในในวิมานก็มีทุกข์ในบ้านก็มีทุกข์ นะเห็นไหม แล้วทุกข์มันอยู่ตรงไหน เราไม่เคยถามตัวเองไง แล้วทุกข์มันอยู่ตรงไหน อะไรมันเกิดที่ไหนก็ไม่รู้เองก็เราจะไม่ตามหาทุกข์ไปไปเที่ยวหนีทุกข์ มันหนีตรงไหนอ่ะมันต้องอยู่ที่เนี่ยมันต้องดูดูทุกข์ดูทุกข์พระเจ้าสอนให้ดูทุกข์พิจารณาทุกข์จะแจ้งในทุกข์ถ้าแจ้งในทุกข์ปั๊บเนี่ย โยมจะอยู่แบบสบายสบายนะตอนนี้ อาตมา พระราชวชิรกิจจาทรเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ได้พาท่านผู้ชมมา ชมการก่อสร้าง พระนอนอุตมมงคล ที่ วัดพระบรมธาตุวรวิหาร ทำไมชื่อว่าอุตมมงคล ก็เพราะว่าพระนอนนี้มีความยาวสามสิบแปดศอกคือเป็นมงคลสามสิบแปดประการ นะ ทีนี้ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างซึ่งก็ สำเร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณโยม ทีนี้ ก็จะ ยกช่อฟ้า ในวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเวลา เก้านาฬิกานะก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านได้ ร่วมกันนะมาร่วมกันยกช่อฟ้าพระวิหารพระนอนอุตมมงคล นะแล้วก็เราจะได้ หาปัจจัยในการไปทุนในการมุงหลังคาพระนอน นะอุตมมงคลซึ่งก็ใช้เงินหลายแสนอยู่นะญาติโยม นะ นี่หรือท่านใดที่ <coughs> มีพระ ที่ได้รับแขกเป็นของขวัญอะไรมากมายตามบ้านตามเรือนถ้า ไม่รู้จะไปเก็บที่ไหน อาตมาก็เชิญชวนก็เอามาบรรจุได้นะแต่ที่องค์พระนอนจะได้เป็นทุนรอนในการ เรียกว่าเป็นทุนรอนในภายภาคหน้าในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระนอน สืบไปในภายภาคหน้านะ ท่านใดหรือจะมาบรรจุก็ได้ไม่มีพระก็มีพระที่ดีก็ไว้บรรจุได้ ก็โยมก็ถวายตามศรัทธาองค์ละบาท อะไรก็ได้นะคุณโยมเพราะนั้นก็เชิญชวน ญาติโยมทุกคนทุกท่านมาร่วมกัน มายกช่อฟ้า พระวิหารพระนอนอุตมมงคลวันที่หกกรกฎาคมเวลาเก้านาฬิกานะญาติโยมนะ นั้นก็ขอเชิญชวน อนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ ทุกท่านนั้นมี ความสุขกายสุขใจ นะไร้โรคไร้ภัยปรารถนาสิ่งใดหรือทำกิจการงานใดๆ ก็ จงสำเร็จนะคุณโยมนะสำเร็จลุล่วงดังปรารถนา แล้วก็ ขอบารมีธรรมของ สมเด็จพระจันโต นะทำไมต้องมาพูดทุกครั้งว่าทำไมต้องสมเด็จพระจันโตเพราะว่า วัดพระบรมธาตุนั้นสมเด็จพระจันโตนั้นท่านเคยเป็นสามเณรที่นี่มาก่อน สี่ปีเมื่อปีสอง สองสาม สองสามสี่ห้า แล้วก็ ถึงสองสามสี่แปดนะคุณโยม นั่นก็ ท่านก็มีบารมี เรียกว่าได้เคยมีความผูกพันกับวัดพระบรมธาตุแห่งนี้มาก่อน นั่นก็เชิญชวนญาติโยมได้มา กราบไหว้นมัสการแล้วร่วมกัน สร้างพระนอนวมงคล เพื่อชีวิตของโยมนั่นจะได้ อุดมนะเรียกว่าสูงสุดอุดมสุขนะมีความสุขความเจริญต่อไปความอำนาจคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วคุณของอดีตเจ้าวาดทุกรูปทุกนาม มีพ่อช้างเป็นต้นแล้วคุณของเจ้าคุณสมเด็จพระจันโต คุณของหลวงปู่สุขจงประสิทธิ์ประสาทพรให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมงานพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระนอนอุตตมมงคล ณ วัดพระบรมธาตุวรวิหาร ตำบลชัยนาท อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท ในวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที อย่าพลาด หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมงานพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระนอนอุตตมมงคล สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดพระบรมธาตุวรวิหาร โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง หก เก้า เก้า สี่ และ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง แปด สอง ห้า เก้า หก
เป็นประจำค่ะในทุกครั้งที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสรับชมผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียแล้วก็ให้คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะว่าสามารถที่จะเดินทางตามรอยที่รายการของเรานั้นเดินทางไปตามวัดต่างๆได้หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะมีความสุขในวันหยุดนะคะแล้วก็การเดินทางนั้นขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยรัตมณีกังวานไกลและรายการนั้นลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด